กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปดู add-on Mythic Mobs กันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย ก่อนจะไปเริ่มกันยังไงฝากกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับพอเริ่มมาแล้วเขาจะมีสมุด guidebook มาให้เราเล่มหนึ่งอ่ะนี่คือหน้าตา guidebook ของเขานะครับผม แล้วก็นี่คือรายละเอียดม็อบก็เจอได้ที่ไหนก็มาเปิดอ่านกันได้ฮะอย่างอันนี้เจอได้ที่ Deep Stone Cave นะอย่างนี้ฮะ โอเค แล้วก็ตัวแรกนี่คือ Cave Border นะครับผม อ่าเดี๋ยวผมขอเตรียมของสักนิดนึง นี่ครับแล้วก็นี่คือของที่ drop นะหลังจากฆ่าได้โอเคไปเราไปดูกันดีกว่าใส่ชุดแป๊บ นี่ครับหน้าตา อู้โอ้ยปล่อยอันนี้ด้วยหินย้อย เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมมีแร่ออกมาอย่างนี้ด้วยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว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 ผมขอลองให้ม็อบมากระทืบตรงนี้ดูหน่อยนะผมอยากรู้ว่าแร่มันออกมาเพราะม็อบกระทืบเหรอ มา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 นี่ล่อล่อมานี่ล่อมานี่ โอเค อ่ะ ทืบเท้า อ้าวไม่กระทืบเท้าเรา ไม่กระทืบเท้าด้วยนะแล้วเมื่อกี้นี้กระทืบเท้า ไหนไหนไหนเอามาดิ โอ้โห เอาจริงๆมันสู้ง่ายกว่าที่คิดนะเนี่ยเราก็แค่เดินหลบแล้วตีเนี่ยอ่ะชนะแล้ว <laughs> ตอนแรกผมคิดว่ามันจะสู้ยากกว่านี้แต่ตัวม็อบมันดูแบบมีอะไรอยู่นะแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอเรียกไปอีกสักตัวหนึ่ง อ่ะเรียกมาตรงนี้เลย นี่นี่นี่ อ่า ม็อบกระทืบเท้าแล้วแร่พุ่งออกมาอย่างนี้เลยฮะ แถมบล็อกแร่ไม่หายเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่มันมันปล่อยเป็นอันนี้ด้วยนะมาเป็นก้อนแรกอย่างนี้เลย โอ้โหเวลามันกระทืบเท้าแอบเจ็บใช้ได้อยู่นะผมเพิ่งสังเกตเลือดผมหายไปเยอะอยู่ แต่อันนี้มันก็ชุดเหล็กอ่ะมันมันแค่ชุดเหล็กโอเคนี่ครับอ่ะให้ดูของที่ drop ชัดๆอีก ครั้งหนึ่ง ของที่ drop อันนี้สามารถเอามา craft เป็นบล็อก mod ได้นะครับผมนี่ฮะ อ่าหน้าตาประมาณนี้เลยแล้วก็ นี่มีแร่ของเขาด้วยเดี๋ยวเราไปดูวิธี craft ของกันดีกว่าก็คือพอเราได้แร่โบราณมาแล้วใช่ไหมฮะ เราก็เอาแร่เนี่ยมา craft เป็นของต่างๆได้แป๊บนึงเดี๋ยวผมขอเก็บของพวกนี้ก่อนนะโอเคมาเดี๋ยว craft ให้ดูนะครับผมนี่ฮะเห็นไหมสูตร craft แค่นี้เลย craft ไม่ยากนะครับ อ่าแล้วก็นี่ฮะมี pickaxe ด้วย แล้วก็มีค้อนค้อนอันเนี้ยโกงมากเลยฮะ เพราะ damage มันโคตรโหดเลยดู damage มันดิยี่สิบ แรงจัดเออแล้วก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะว่าชุดนี้ไม่สามารถ enchant ได้นะครับผม เนี่ยเอาจริงๆแอบเสียดายนะมีแค่ pickaxe ที่ enchant ได้อ่า ที่เหลือไม่สามารถ enchant ได้เลยค้อนชุดอะไรอย่างเงี้ย enchant ไม่ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวใส่ชุดให้ดูแป๊บหนึ่ง นี่คือหน้าตาชุดเฮ้ยเดี๋ยวนะ ชุดมันส่องสว่างด้วยปะ ใช่ฮะนี่นี่นี่เห็นแสงไหม อ่านี่นี่นี่ชุดมันส่องสว่างอะส่องสว่างแบบเห็นได้ชัดเลยอะ โอเคก็ถือว่าเอาไว้ลงเหมืองได้อยู่นะ แล้วก็เดี๋ยวลองขุดไอ้นี่ดู โอเคนี่ครับโอ้โหแร่บานเบอร์ <laughs> สามสี่ก้อนอะเมื่อกี้นี้ได้มาสามสี่ก้อนแล้วก็เดี๋ยวลองเอา pickaxe ทุบพื้นดูหน่อยนะ มีเอฟเฟกต์ตอนขุดขึ้นมาด้วยนะ อืมจะว่ามัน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 ก็ไม่ได้ขุดเร็วขนาดนั้นนะ นี่น่านี่น่าจะเป็นความเร็วแบบพอๆกับ pickaxe เพชรอะไรอย่างนี้เองอะ เนี่ย แต่ค่าความคงทนของ pickaxe มันอยู่ที่พันห้าร้อยน่ะก็ก็ถือว่าเยอะอยู่ โอ้โหขุดยังช้า <laughs> ขุดยังช้า อ๋อ <laughs> ขุด Ancient ดี บี ไม่เข้า <laughs> กว่าจะเข้ามันไม่ไม่ไม่ใช่ไม่เข้าสิมันเข้าแต่มันนานนานเก็บของลงกล่องแล้วก็เดี๋ยวไป test อาวุธกันดีกว่านะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันมา เจ้าเก่าเจ้าเดิม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งง้างทุบได้ด้วย โอ้แต่ตายไวมากอะตายไวมากแบบไวมากเลยเดี๋ยวผมของง้างก่อนนะ ง้างทุบ เฮ้ยวิ่งไปไหนวิ่งไปไหน โหวนเชียวนวนง้างทุบ ง้าง ทุบ <laughs> ง้าง ทุบ เฮ้ยแต่ทำไมง้างทุบแล้วมันดูเบาๆแฮะเนี่ยหลายทีมากเลยฮะ โอ้กว่าจะตาย ง้างทุบ โอ้ง้างง้างทุบตีเบามาก แต่ดูตีธรรมดานะตีธรรมดา ตายแล้ว <laughs> เอาจริงๆนะตีธรรมดาจบ <laughs> ตีธรรมดาแรงสุดแล้ว และโอ้โห ผมเพิ่งสังเกต ไอ้นี่มันลอยเยอะขึ้น <laughs> แบบเยอะเลยอ่ะ โอ้โหอย่างเยอะ และนี่ก็คือบล็อกที่คราฟมาจากแร่โบราณนะครับผมนี่ครับ อ่าอันนี้คือบล็อกของเขานะก็ดูสวยดีนะถ้าใครชอบก็ คราฟมาทำบ้านกันได้นะครับผมแล้วก็ต่อไปเป็นม็อบที่ชื่อว่า The Snackling นะครับผมตัวนี้พบได้ที่เกาะนอก ดี เอ็น นะครับผมแล้วก็นี่คือของที่ drop เวลาฆ่านะครับผมแต่เอาจริงๆผมไม่แนะนำให้ฆ่านะเพราะว่า เราสามารถเอาผลคอร์สเนี่ย มา trade ได้นะครับไปเดี๋ยวไปให้ดูดีกว่า ปึ๊บอ่าแล้วก็ผลคอร์ส trade นี่เห็นไหมเราสามารถเลือก trade ได้เลยถ้าเราแบบเอ้ยไม่ไม่อยากได้ชิ้นนี้อ่ะเราก็กด เปลี่ยนชิ้น มีแครอททองอ่ะเปลี่ยนชิ้นไม่อยากได้แครอททองอ่ะมีเพชรด้วยนะโอเคสมมุติว่าผมจะเอาวันนี้ละกันผมก็แค่กดนี่กดตีนะกดตีไปรอบหนึ่งมันก็จะเป็นการเอาผลคอร์สให้นะครับผม แล้วเราก็วิ่งไปแลกเปลี่ยนอีกได้นี่ฮะ อ่าแล้วก็จะเปลี่ยนของอีกรอบนะ โอ้มียันบล็อกขนแกะเลยเหรอเนี่ย นี่ฮะ เอ้ยเอ้ยกลับมาก่อน อ่ะแลกเปลี่ยนใหม่ อ้าวเอ้ยเอ้ยกดตีไปแล้ว อ้าว เอ้ยมันบิงหนีไปแล้วนี่ฮะ <laughs> เอาเป็นว่าตามนั้นเลยฮะคือมันจะบิงไปของมันเรื่อยๆอ่ะเราก็แค่เอาผลคอร์สแลกเปลี่ยนไปเท่านั้นเองฮะแล้วก็เดี๋ยวมาดูของที่จะได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเริ่มจากอันแรกก็คือเป็นหน้ากากนะหน้ากากอันนี้จะทำให้ม็อบที่โจมตีคุณวาร์ปได้นะครับผม คือเวลามีม็อบมาโจมตีเราจะมันจะถูกวาร์ปฮะประมาณนั้น แล้วก็ต่อไปเป็นผ้าคลุมอันนี้จะทำให้เราล่องหนได้ชั่วคราวนะแล้วก็ potion stencil ฮะอันนี้จะทำให้ม็อบหยุดวาร์ปก็คือไอตัวเมื่อกี้เนี้ยวาร์ปไม่ได้นะครับผมแล้วก็อันนี้คือบล็อก purple อันเนี้ยได้จากตอนฆ่านะ นี่แล้วก็ใช้อันนี้ปาใส่เห็นไหมฮะพอเราปาใส่แล้วตัวนี้จะวาร์ปไม่ได้เป็นเวลาสิบวิเห็นไหมวาร์ปไม่ได้ฮะคือวาร์ปหนีเราไม่ได้ <laughs> โดนล็อกฮะ โอเค อุ้ยเฮ้ยเพิ่งรู้ว่ามันตีเราด้วยนะเนี่ย อ๋อ แลกเปลี่ยนก็ไม่ได้เหรอเนี่ย อ๋อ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  คือจังหวะที่มันวาร์ปเนี่ย แล้วเราแบบไม่ให้มันวาร์ปอ่ะ มันจะแลกเปลี่ยนไม่ได้และมันจะตีแล้วด้วย <laughs> โอเคนะครับผมแล้วก็ไอเทมชิ้นต่อไปก็คือนี่ผ้าคลุมล่องหน นี่ฮะผ้าคลุม คือมันจะล่องหนเป็นเวลา ห้าถึงสิบ วิมั้งเดี๋ยวผมขอลองนับใหม่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่าประมาณ แปด เก้า วิฮะ ก็ตีเป็นสิบแหละ โอเคฮะประมาณนี้ครับแล้วก็ต่อไปเป็นหน้ากาก เดี๋ยวผมใส่หน้ากากให้ดูนะแล้วก็ขออนุญาตเรียกม็อบแป๊บหนึ่งนี่ครับมาเดี๋ยวลองให้ม็อบตีนะ นี่เห็นไหมพอม็อบตีเราแล้วก็จะโดนวาร์ปฮะโอ้แต่หน้ากากไม่ชอบเลยหน้ากากมันดูหลอนมากอ้าวแล้วม็อบไปไหนละ นี่ฮะประมาณนี้เลยคือหน้ากากเอาไว้สุ่มวาร์ปม็อบที่ตีเราฮะและก็ตัวต่อไป Storm Spinter นะครับผมตัวนี้พบได้ที่ความสูงหนึ่งร้อยบล็อกขึ้นไปนะและก็จะมีพฤติกรรมดุร้ายเมื่อเกิดพายุนะครับผมก็ระวังด้วยอย่าไปเจอมันตอนพายุแล้วกันเพราะว่ามันจะโจมตีเราฮะ แต่ถ้าไม่ได้มีพายุมันก็เป็นมิตรอยู่นะ โอเคแล้วก็เตรียมไอ้นี่มาด้วยนะเนื้อเยื่อ phantom ฮะแล้วก็อย่าลืมทำเบ็ดมาไว้ด้วยถามว่าทำมาทำไมใช่ไหมฮะที่ทำเบ็ดมามันมีเหตุผลอยู่ก็คือเราสามารถขี่มันได้ด้วยนั่นเองแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอเนื้อเยื่อ phantom มาก่อน โอเคแล้วก็ นี่ครับเราสามารถ tame ได้โดยการเอานี่เนื้อเยื่อ phantom มาอย่างนี้เลย แล้วก็พอ tame เสร็จขี่ได้ทันทีนะครับนี่ครับแล้วก็เอาเบ็ดเนี่ยมาไว้ควบคุมเห็นไหมเราสามารถเงยหน้าขึ้นเพื่อบินขึ้น เงยหน้าลงเพื่อบินลงได้เห็นไหม คือถ้าไม่มีเบ็ดเนี่ยเราจะไม่สามารถควบคุมได้ฮะเห็นไหมฮะมันจะบินไปไหนมาไหนเองเนี่ยเนี่ยมันบินของมันเองนะคือผมไม่ได้ทำอะไรเลยคือผมปล่อยเมาส์แล้วอะ อันนี้คือผมปล่อยเมาส์เลย เนี่ยมันบินของมันเองฮะ แต่ถ้าเราอยากบินด้วยตัวเองคืออยากควบคุมเองเราก็เอาเบ็ดขึ้นมาฮะ นี่เห็นไหม <laughs> ยังไงก็ต้องมีเบ็ดนะ โอเคสั่งให้ยิงได้ไหม เออสั่งสั่งได้ไหมอ่ะ อืมเหมือนจะสั่งให้ยิงไม่ได้ปะ ใช่ไหม แล้วถ้าเราตีอ่ะ มันช่วยเราตีปะเออเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาซอมบี้ออกมาหน่อยนะโอเคเอาซอมบี้มาแล้วเดี๋ยวลองดู โอ้ อะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวมันดูดม็อบเข้าไปเลย เดี๋ยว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 ขอดูใหม่นะ เนี่ยมันดูดม็อบเข้าไปเลยมันกินไปเลยฮะ <laughs> อร่อยไหมล่ะนั่นน่ะ เออเจ๋งอะเจ๋งเจ๋งเจ๋ง มันดูดม็อบเข้าปากไปเลยอย่างเงี้ย เออแต่มันก็มีระยะเวลานั่นน่ะมันก็ไม่ได้ดูดได้รัวๆนะ เราต้องโดนตีก่อนไปอะโดนตีก่อนนะ เฮ้ยโดนตีแล้วมาช่วยก่อน แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวผมลองฆ่ามันให้ดูนะครับผมนี่ฮะ โอเค หนึ่งทีสองทีโอ้สองทีตายเลยนะครับผม เอาจริงๆก็สมเหตุสมผลหรือเปล่าอ่ะเพราะปกติมันจะบินอยู่บนฟ้าฮะ เราไม่สามารถเข้าใกล้ตัวมันได้ง่ายขนาดนั้นอ่ะแต่ ถ้าเราเข้าใกล้ตัวมันได้ก็เนี่ย เนี่ยสองทีตุยเลย เฮ้ยเดี๋ยวซอมบี้มาจากไหนอ๋อผมเอาไข่ซอมบี้ เรียกออกมาทำไมเนี่ย โอเคแล้วเมื่อกี้นี้ผมเผลอทุบ ของผมไปด้วยตัวที่ผมจับมา <laughs> และก็นี่คือของที่ drop จากการฆ่า Storm Spinter นะครับผมนั่นคืออากาศอัดประจุนั่นเองฮะอันเนี้ยโกงมากเดี๋ยวผมให้ดูนะ อุ้ยไม่ใช่ นี่ฮะ เราสามารถปาเพื่อระเบิดอย่างนี้ได้เลยนะครับผมเอาไปลงเหมืองได้นะแป๊บหนึ่งขออนุญาตเปิด game mode แป๊บ อ๋อนี่ฮะมันทำลายบล็อกแร่ได้ด้วยฮะ โอเค นี่ฮะแต่มันทำลาย Ancient ดี บี ไม่ได้นะครับผมก็ยังเป็นข้อจำกัดแต่เอาไว้ลงเหมืองทั่วไปอ่ะโอเคอยู่นะเนี่ยเห็นไหมเออโกงอยู่ใช้ได้เลยฮะโอเคผมสำหรับ Add-on Mythic Mob ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผมและก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย